สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงตัวที่ผมซื้อมาใช้งานล่าสุดนะครับ ไอ้ชั้นวางอะไรล่ะชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ ที่มีขายกันเกลื่อนในแอปส้มแอปฟ้าแอปดำอะไรพวกนี้แหละครับ ก็เลยลองสั่งซื้อมาใช้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ 3 ชั้นนะครับ 222 บาท ค่าส่งก็อีก 30 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในการใช้งานนะครับผม 3 วันผ่านไปของก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ แกะกล่องกันดีกว่านะครับนี่ฮะเปิดมาก็จะเจอ นี่ เป็นคล้ายๆราวเหล็กนะครับ เป็นเชื่อมมานะครับ ดูเหล็กมันก็น้ำหนักเบามากนะครับ ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยนะครับ น่าจะเป็นเหล็กบางๆนะครับ ชุบสีมานะครับ ก็ผมสั่งซื้อมาแบบเป็นแบบ 3 ชั้นนะครับ ก็กะว่าจะเอามาแขวนพวก ผ้าเช็ดตัวนะครับ หรือไม่ก็กระดาษทิชชู่อะไรพวกนี้นะครับผม ไว้ในห้อง นี่ฮะของที่อยู่ในถุงก็จะมีนี่ฮะ นี่โอ้โห บางเฉียบเชียวนะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเอาไว้เป็นข้อต่อนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ มี 3 ชั้นก็มี 3 อันต่อข้างนะครับ นี่ ในโฆษณา Shopee เนี่ยโอ้โห มีแบบวางขวดน้ำใหญ่ๆนะครับโอ้โหแล้วก็แข็งแรงขนาดรับน้ำหนักได้ขนาดนั้น ซึ่งจริงๆผมดูแล้ว ไม่น่าจะถึงเท่าไหร่นะครับ นี่มีคู่มือมาด้วยนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ มี2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบหนึ่งอีกฝั่งก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่ของเราใช้แบบนี้นะครับ ตะแกรงนี้ อันนี้อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ภาษาจีนอ่านไม่ออก แล้วไม่รู้ส่งมาทำไม อันนี้ก็จะเป็นพวกพุกเหล็กพุกพลาสติกนะครับ กับสกรูนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนดำๆ น่าจะเป็นตัวปิด หัวสกรูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษเทปกาว2หน้านะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้โดยที่ไม่ต้องเจาะผนังนะครับ ก็คือติดกาวไปนะครับ แล้วก็ติดเทปกาว2หน้า แต่ผมจะไม่ใช้กาวแล้วครับ เพราะว่า ดูสภาพแล้วไม่มั่นใจในคุณภาพกาวเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเจาะนะครับผม มาดูชิ้นแรกกันนะครับ ของตัวที่เป็น ราวแขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ นี่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูลักษณะนี้ครับ โอ้โห เหล็กโคตรบางเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีคล้ายๆเป็นชิ้นส่วนพลาสติกปิดไว้นะครับ ชั้นล่างสุดก็จะเป็นราวแขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ ที่ใช้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็จะเอาไว้แขวนผ้าเช็ดตัวได้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็เก็บของนะครับ ก็จะเป็น 3-4 ซี่อย่างเงี้ยครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเหล็กก็เหมือนกันนะครับ โอ้โห บางเฉียบเชียว ไม่เป็นไร ผมก็กะว่าจะเอามาแขวนแค่ผ้าเช็ดตัวกับกระดาษทิชชู่นะครับ คงไม่ต้องรับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับผม นี่อันที่3ชั้นบนก็หน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ไม่แตกต่างกัน นี่ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันก่อนนะครับ ไม่ต้องดูคู่มือแล้วครับ ดูแล้วก็น่าจะประกอบประมาณนี้แหละ เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมีตัวพลาสติกที่เป็น เขี้ยวยืดออกมาลักษณะนี้นะครับเราก็แค่เอารูฝั่งหนึ่งที่เป็นรูนะครับ สวมเข้าไปตบตัวเดือยที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยรูตรงนี้นะครับฝั่งหนึ่งจะมีรูฝั่งหนึ่งจะมี ตัวแคปปิดไว้นะครับมันจะไม่มีรูตรงนี้จะมีพลาสติกปิดไว้ แล้วเอาฝั่งมีรูนะครับ ชั้นล่างสุดเราก็สวมตรงนี้นะครับนี่สวมตรงเหล็กที่เป็นพลาสติกที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้แรงกดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องงัดเข้าไปนะครับนี่ตรงนี้ กดแรงๆนะครับ แหม ก็กลัวกดไม่กดกลัวว่ากดไปแล้วมันจะหักเหลือเกินนะครับ แต่ไม่เป็นไร ค่อยๆกดไปเรื่อยๆใช้แรงพอสมควร อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับประกอบง่ายๆนะครับแต่ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับของขั้นตอนนี้นะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับด้านล่างเหมือนจะเป็นเขี้ยวนะครับซึ่งเอาไว้กับรูที่มันจะมีรูเจาะของเหล็กนะครับดูตัวด้านล่างนะครับผม แต่ว่าก็ลองสังเกตดูนะครับว่ารูเจาะมันจะงับกันหรือเปล่านะครับถ้าไม่งับก็ลองกดเข้าไปลึกๆนะครับ โอเคชิ้นส่วนอื่นชั้นบนที่2ชั้นที่3ประกอบเหมือนกันได้เลยครับเอาฝั่งที่มีรูตรงนี้นะครับนี่ เราก็สวมเข้าไปกับ ตัวเดือยที่เป็นสี่เหลี่ยมพลาสติกนี่แหละครับ เหมือนกันนะครับผม วิธีการประกอบก็คล้ายๆกันเหมือนกันแล้วก็การออกแรงก็ต้องออกแรงกดให้เหมือนกันนะครับซึ่งมันจะออกแรงกดพอสมควรเลยทีเดียว ชั้น2ก็อาจจะต้องมีการสวมเข้าไปทั้งสองข้างให้รวมๆก่อนนะครับจากนั้นค่อยๆกดเข้าไปให้มันสุดครับ กดให้สุดทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วก็ชั้นสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังประกอบทั้ง3ชั้นเสร็จนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหลังจะเห็นว่าจะมีรูทะลุตรงนี้นะครับซึ่งผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับในการเจาะ ผนังนะครับเนื่องจากว่าผมจะไม่ใช้กาวนะครับมันดูไม่มั่นคงไม่ค่อยมั่นใจกับกาวเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา ดูระดับความสูงในการติดตั้งกันก่อนนะครับก็จะลองกะดูนะครับโดยใช้ผ้าเช็ดตัวนะครับคล้องกับตัว แขวนผ้าเช็ดตัวด้านล่างนะครับแล้วก็ดูว่า ลักษณะการใช้งานมันจะพอดีกับคนในบ้านหรือเปล่าหรือตัวผมหรือเปล่านะครับก็จะวางตรงนี้นะครับระยะ แล้วก็จะดูว่าความสูงประมาณไหนนะครับพอได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะครับนี่ ก็จะมามาร์กนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะเอาความสูงระดับนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ไม่อยากติดตั้งสูงมากนะครับประมาณนี้ จากนั้นก็จะใช้ตัวระดับน้ำนะครับในการเช็คระนาบของตัวชั้นวางนะครับให้มันตรงนะครับผมตอนแรกก็จะใช้แนวเส้นกระเบื้องนะครับแต่ว่าแนวเส้นกระเบื้องดูเหมือนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับก็เช็คระดับน้ำแล้วกันนะครับผม พอได้ระดับที่เราต้องการแล้วนะครับทั้งความสูงทั้งระดับนะครับ เราก็เอาปากกาเมจินะครับที่มีนะครับจิ้มลงไปในรูนะครับแล้วก็ มาร์ครูนะครับรูเจาะนะครับไปตรงที่เป็นตรงกระเบื้องนะครับด้านหลังของตัว คานของตัวชั้นวางนะครับนี่
เดี๋ยวกูค่อยไปทีหลังเดี๋ยวกูฝากบอกไอ้พีทด้วย กูไม่มีพ่อไอ้ พ่อกูตีตาลูกชิบ
ก่อนที่เราจะติดตั้งตัวชั้นวางกับผนังนะครับนี่ฮะเขาจะมีชิ้นส่วนพลาสติกให้มาอย่างละ4ตัวนะครับสีขาวกับสีดำนี่นะครับผมสีขาวเนี่ยมันจะเป็นตัวแหวนนะครับเอาไว้รองหัวสกรูนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นตัวฝาปิดนะครับเอาไว้ปิดหัวสกรูตอนที่เรายึดสกรูกับตัวชั้นวางกับมันติดกับผนังแล้วนะครับเพื่อปิดก็เพื่อความสวยงามนะครับนี่จะปิดลักษณะนี้นะครับ โดยชิ้นส่วนก็จะมีนี่ฮะก็จะเป็นตัวแหวนนะครับสกรูแล้วก็ฝาครอบที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้วิธี เอาตัวแหวนนะครับสวมเข้าไปกับตัวสกรูนะครับ จากนั้นเราก็ขันสกรูยึด โครงของตัวชั้นวางนะครับเข้ากับผนังให้แน่นนะครับผม การยึดเนี่ยการขันก็เราจะขันพอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะเพราะว่าถ้าแน่นมากๆเนี่ยเหล็กมันจะยุบนะครับเหล็กมันบางมากเลยนะครับเนี่ยพอขันเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตัว ฝาครอบสีดำนี่แหละครับนี่มันจะเป็นรูลักษณะนี้นะครับ เราก็ครอบเข้าไปนะครับ นี่ครอบเข้าไปเพื่อนี่โอ้ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ สีเดียวกับสีตัวชั้นวางพอดีนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ปัญหาคือฝาครอบมันก็ดูหลวมๆนะครับ มันก็ครอบไม่ได้นะครับผม ซึ่งผมมองแล้วผมคิดว่า จะครอบได้ก็คงต้องหยอดกาวลงไปในฝาครอบก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันติดกับตัวหัวสกรูนะครับ ซึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หยอดทีหลังนะครับ แต่ปัญหาก็เกิดจนได้นะครับ เพราะว่าดีครับ แหวนสีดำขาวเนี่ยให้มา4อันนะครับ ผมขันแตกไป3อันเลยนะครับ มันเปราะมากเลยนะครับเนี่ยนี่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไม่ใช้มันแล้วครับ ทั้งฝาปิดทั้งตัวแหวนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสกรูยิงเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ก็จะเอาสกรูนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ทีละจุดทีละจุดนะครับ จุดแรกขันพอหลวมๆนะครับ จุดที่2หลวมๆ จุดที่3ที่4หลวมๆไว้นะครับ แล้วก็ดูว่ามัน ต้องปรับอะไรหรือเปล่า จากนั้นเราก็ค่อยๆขันให้มันแน่นทีละจุดทีละจุดทั้ง4จุดนะครับ จนมันแน่นนะครับ นี่เสร็จแล้วงานก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็เหล็กมันก็ดูสวยงามดีนะครับ ซึ่งดูแล้วความแข็งแรงก็น่าจะเหมาะสำหรับเอาไปใช้วางพวก กล่องทิชชู่หรือไม่ก็พวกผ้าห่มผ้าเช็ดตัวนะครับในห้องน้ำนะครับ มากกว่านะครับ นี่ผมก็จะ เอาผ้าเช็ดตัวที่ใช้งานเรียบเสร็จแล้วนะครับ แขวนผึ่งไว้ด้านล่างนะครับนี่ ด้านล่างมันก็แขวนได้2ผืนนะครับ หรือถ้าใครไม่ผึ่ง กางออกมาเราอาจจะแขวน ราวละ2ผืนถ้าไปเป็น4ผืนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะแห้งช้านะครับ ด้านบนก็เป็นผ้าเช็ดตัวที่ผมซักเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะวางไว้ด้านบนนะครับ การใช้งานลักษณะนี้ก็น่าจะถูกวัตถุประสงค์ในการออกแบบเขานะครับ ตรงนี้ก็จะวางทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำนะครับ สัก4ถุงนะครับ นี่ เวลาจะหยิบใช้ก็จะได้สะดวกนะครับ ในห้องน้ำนะครับผม ก็เนี่ยครับ มันก็น่าจะวางของลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นการจัดระเบียบผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็พวกทิชชู่ในห้องน้ำนะครับ ก็เห็นในโฆษณาในแอปต่างๆนะครับโหมีการเอาถังน้ำใหญ่โตนะครับวางด้านบนรับน้ำหนักได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
บอส เล่นเจอ นี่เว้ย เล่นเจอแมปที่เป็นแผนที่เป็นหน้า
ซึ่งผมว่ามัน น่าจะยึด ยกน้ำหนักรับน้ำหนักได้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็ สมราคาไปนะครับ200กว่าบาทก็ได้เท่านี้แหละประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ให้ถูกงานนะครับไม่ว่าไม่ใช่ไปวางของแหลกหนักๆมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยนะครับว่าถ้า เราไม่เจาะผนังได้ไหมติดกาวได้ไหมผมว่าก็พอจะได้นะครับแต่ว่าต้องดูเรื่องน้ำหนักของที่จะวางนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างผ้าขนหนูอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าถ้า วางจนครบจนแบบที่เป็นที่ผมต้องการเนี่ยเวลาที่กาวมันเสื่อมหรือว่าอนาคตกาวมันมีปัญหาเนี่ยมันจะหลุดร่วงลงมาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระยะแรกใครไม่อยากเจาะผมว่าก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับใช้กาวก็ได้นะครับแต่ว่า พื้นผนังก็ต้องเป็นพื้นที่เรียบนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อแบบที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยก็ ลองผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงตะกร้าหน้าจอนี่แหละครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามเวลาของมันนะครับ อาจจะไม่เท่ากับที่ผมซื้อมานะครับคลิปนี้ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ